สวัสดีครับ แหม่ลีโอเนล messi แฮตทริกส่งท้ายนะครับ ก่อนที่ Regular Season ของ Major League Soccer จะปิดตัวลงนี่เกมสุดท้ายครับ อินเตอร์ไมอามี่ถล่มเอาชนะทางด้านแนชวิลล์ไปได้ถึง ห้า ประตูต่อ สองลีโอเนล messi กดแฮตทริกแหม่รู้สึกว่า Major League Soccer นี่ไม่สมศักดิ์ศรีกับทางด้าน messi แล้วนะเนี่ย ต้องกลับมาเล่นในยุโรปแล้วล่ะ ฟอร์มแบบนี้ของทางด้านลีโอครับ ฝั่งของทางด้านลีโอเนล messi นี่แหมยิงประตูสุดสวยนะมีการเอาไปเปรียบเทียบนะครับว่าเอ๊ะลูกยิงของ messi กับลูกยิงของโรนัลโดเกมล่าสุดเนี่ยลูกไหนสวยกว่ากันอ่ะอันนั้นก็แล้วแต่แฟนของฝั่งไหนจะว่าก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับ ลีโอเนล messi ทำสถิติใหม่นะครับในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เท่ากับว่าฤดูกาลนี้นี่ใน Regular Season นี่เขายิงไปถึง ยี่สิบเก้า ประตูนะครับนอกเหนือจากนั้นนี่ยังทำได้อีก สิบเก้า แอสซิสต์เท่ากับว่ามีส่วนร่วมกับประตูที่เกิดขึ้นถึง สี่สิบแปด ลูก และแน่นอนครับเขาได้รางวัลดาวซัลโวสูงสุดครับ แล้วตอนนี้นี่ขั้วนะครับ รางวัล เอ็ม วี พี ครับ ถ้าทำได้นี่จะเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของ Major League Soccer นะครับ ที่ได้รางวัลนี้ สอง ฤดูกาลติดต่อกันครับ อ่ะ มา มันลุ้นกันครับ ไอ้ สี่สิบแปด ประตูของทางด้านลีโอเนล messi ที่มีส่วนร่วมกับประตูที่เกิดขึ้นนี่เป็นรองทางด้านคาร์ลอสเวล่าแค่ลูกเดียวนะครับ คาร์ลอสเวล่านี่ทำได้ สี่สิบเก้า ลูกครับใน Regular Season แต่ว่าลีโอเนล messi นี่ สี่สิบแปด ลูก โอ้ แค่นี้ก็เหลือ เหลือรับประทานแล้วสำหรับทางด้านลีโอครับ นอกเหนือจากนั้นนี่ลีโอเนล messi ยังเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของ Major League Soccer นะครับที่ยิงได้ ห้าสิบ ประตู ในระยะเวลา ห้าสิบสาม เกม สถิติก่อนหน้านี้ที่ยิงได้ ห้าสิบ ลูกนี่เป็นของทางด้านโคเซฟมาร์ติเนสนะครับแล้วก็สลาตันครับ พวกเขาใช้ ห้าสิบสี่ เกม ถึงจะยิงได้ประมาณ ห้าสิบ ลูกนะครับ แต่ว่าลีโอครับเอาแค่ ห้าสิบสาม เกมแหมเฉือนกันแบบบุดหวิดครับ ยิงได้ ห้าสิบ ประตู ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดนะครับสำหรับท่านลีโอเนล messi กับอินเตอร์ไมอามี่ครับ แต่คาดว่าเบื้องหลังนี่น่าจะตกลงกันได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ รอแค่มีการประกาศอย่างเป็นทางการครับ ฝั่งของทางด้านฮาเวียร์มัสเคราโนผู้จัดการทีมก็บอกนะครับว่า คือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วล่ะสำหรับทางด้านลีโอครับ เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็มีความสุขครับ เขาสามารถทำประตูได้ เขาสามารถทำให้พวกเราเนี่ยเก็บชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็เข้าสู่รอบน็อกเอาท์แล้วนะสำหรับทางด้านอินเตอร์ไมอามี่ครับ แล้วคู่แข่งของพวกเขาในรอบน็อกเอาท์รอบแรกนี่ก็คือทางด้านแนชวิลล์นี่แหละแหมเพิ่งจะถล่มมานะครับ ห้า ประตูต่อ สอง เดี๋ยวเจอกันอีกไม่น่าจะมีปัญหาละสำหรับทางด้านลีโอเนล messi นะครับ แล้วก็อินเตอร์ไมอามี่ครับ ส่วนทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เกมล่าสุดนี่ฝั่งของ อานาเซอร์นี่ถล่มเอาชนะ ทางด้านอัลฟาเทคไปได้ถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งครับ เกมนี้นี่จริงๆแล้วควรจะเป็นเกมของชาวฟิลิกส์นะนะครับ กดแฮตทริกในเกมนี้ โอ้โห เรียกว่า ฟอร์มการเล่นนี่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับทางด้านเฟลิกซ์ครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดเลยครึ่งแรกนี่แหมต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วฝั่งของอัลนัสเซอร์ควรจะได้ประตูเยอะกว่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสเตียโนโรนัลโดครับครึ่งแรกนี่แหมอับโชคเหลือเกินนะยิงชนเสาด้วยนะครับผู้รักษาประตูเซฟด้วยครับอย่างไรก็ตามเกมนี้โรนัลโดยิงได้ลูกหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นลูกยิงที่ต้องบอกนะครับว่าหนึ่งในลูกยิงที่สวยงามที่สุดเลยแหละครับในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็นานๆทีนะที่เห็นคริสเตียโนโรนัลโดยิงได้เนี่ยแล้วก็แบบโอ้ดีใจถอดเสื้ออะนะครับก็คิดเอาแล้วกันนะครับว่าลูกนี้นี่ไม่มันขนาดไหนอะถึงทำให้คริสเตียโนโรนัลโดนี่ถึงกับขนาดถอดเสื้อครับ ประตูที่ เก้าร้อยสี่สิบเก้านะสำหรับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดแม้แต่ว่าจากที่เราคำนวณเนี่ยจริงๆแล้วแต่ละเกมนี่โรนัลโดควรจะยิงได้สักสองประตูนะครับเขาจึงจะยิงได้ครบ หนึ่งพัน ลูกก่อนที่จะถึงศึก football โลกอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ยิงมาเรื่อยๆครับสำหรับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดครับ ทางด้านชาวฟิลิกส์เนี่ยพูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดยังไงครับบอกว่าโหเขาก็ทำอย่างนี้ตลอดนะครับเขาก็พยายามที่จะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดครับ ก็ถือว่าโชคดีครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเขาเขาจะเป็นอย่างนี้จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายที่เขาเล่น football ครับสนุกสนานกับการเล่น football ครับ จริงๆแล้วถ้าโรนัลโดไม่พลาดลูกจุดโทษเนี่ยก็คงจะยิงได้สองประตูตามเป้าครับเกมนี้พลาดลูกจุดโทษนะแต่ว่าก็มาแก้ตัวได้นะครับจากการยิงลูกนอกกรอบเขตโทษที่สุดสวยครับฤดูกาลนี้แหมฟอร์มของอัลนัสเซอร์มาดีเหลือเกินนะครับก็เรียกว่าโอกาสสูงทีเดียวนะครับที่อัลนัสเซอร์นี่จะสามารถคว้าแชมป์ซาอุโปลีกได้แหมแต่ว่าก็เพิ่งจะต้นๆของฤดูกาลนะครับต้องดูนะครับว่าฟอร์มของทางด้านอัลนัสเซอร์นี่จะจะคงเส้นคงวาอย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่านะครับแต่ว่าแนวรุกต้องบอกนะครับว่าน่ากลัวจริงๆอ่ะนะครับคิงซี่โคมองอย่างเงี้ยนะครับมีทั้งทางด้านมาเน่มีชาวฟิลิกส์นะครับมีทางด้านคริสเตียโนโรนัลโด ฤดูกาลนี้นี่ห้าเกมนะครับในลีกชนะรวดนะครับแล้วก็ยิงไปแล้วสิบเก้าประตูเสียไปแค่สองลูกเท่านั้นเองครับ บาร์เซโลนานี่หลังจากเฉือนชนะทางด้านกิโรนามาแบบหวุดหวิดนะครับแล้วก็ฝั่งของทางด้านฮันซี่ฟลิกโดนใบแดงครับเกมที่พบกับเรอัลมาดริดไม่ได้คุมทีมข้างสนามนะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องมานั่งลุ้นนะครับเรื่องของนักเตะหลายๆคนครับว่าจะกลับมาลงเล่นในเกมนั้นได้หรือเปล่าและคนที่มีการพูดถึงกันมากที่สุดในเวลานี้ก็คือทางด้านราฟินญานี่แหละครับ บาร์เซโลนานี่ค่อนข้างจะ confirm แล้วนะครับว่าเกมกลางสัปดาห์ที่ฝั่งของพวกเขาจะลงสนามพบกับโอลิมเปียกอสเนี่ยจะไม่มีราฟินญานะครับถึงแม้ว่านักเตะเนี่ยจะกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วก็ตามแต่ว่าบาร์เซโลนาไม่เสี่ยงครับเก็บเอาไว้ในศึกเอลกลาซิโกดีกว่าครับ กรณีมีรายงานข่าวนะครับว่าทั้งราฟินญาและก็เฟอร์รานตอเรสเนี่ยก็กลับมาฝึกซ้อมส่วนตัวได้แล้วนะครับพร้อมที่จะกลับมาลงสนามในวันเกมวันอังคารนี้ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับจนถึงณตอนนี้ฝั่งของบาร์เซโลนานี่มีการประชุมกันนะครับแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเกมกลางสัปดาห์นี้อย่าเพิ่งส่งราฟินญาดีกว่าครับเอาให้เขานี่ฟิตสมบูรณ์ หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยส่งเกมที่พบกับทางด้านเรอัลมาดริดจะดีกว่าครับอย่าไปเร่งอย่าไปรีบอะไรมากนะครับกลัวว่าตัวนักเตะเนี่ยจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บหนักขึ้นมาอีกแล้วมันจะส่งผลเสียระยะยาวครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเก็บทางด้านราฟินญาเอาไว้เจอกับทางด้านเรอัลมาดริดดีกว่าครับ ช่วงนี้ฟอร์มของทางด้านบาร์ซ่านี่หลายๆคนอยู่ๆก็ drop ลงมาซะอย่างนั้นน่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านมาคาร์ฟอร์ดกำลังมาดีๆนะนะครับเพิ่งจะมีการคุยเองว่าเอ้ยนี่ยังไม่ถึงจุดที่ผมทำได้สูงสุดเลยนะนี่ผมยังทำได้ดีกว่านี้อีกเยอะนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดก็พลาดเหมือนกันนะนะครับนอกเหนือจากนั้นนี่นักเตะปัญหาการบาดเจ็บกันค่อนข้างจะเยอะทีเดียวอะนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งของทางด้านฮันซี่ฟลิกไม่ได้คุมทีมข้างสนามเกมที่พบกับเรอัลมาดริดก็จะต้องมีการวางแผนดีๆครับเพราะว่าเกมนั้นก็สำคัญนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็สำคัญเช่นเดียวกันครับ เรื่องของนักเตะศูนย์หน้าที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้นี่สื่อเมืองนอกเขาหยิบยกกันขึ้นมาคุยนะนะครับว่า ตอนนี้นี่ถ้าพูดถึงศูนย์หน้าหมายเลขเก้านี่มันมันก็จะมีเออร์ลิงฮาแลนด์นะนะครับซึ่งตอนนี้กดไปแล้วสิบเอ็ดประตูกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงกระฉูดตลอดเลยนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีทางด้านแฮร์รี่เคนนะครับกับบาเยิร์นมิวนิกนี่ยิงไปแล้วสิบสองลูกรวมถึงทางด้านเคริยันเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ยังยิงไม่หยุดไม่หย่อนนะครับดำเป็นดาวซัลโวสูงสุดในศึกลาลีก้าอยู่ด้วยเนี่ย ถ้าบอกว่าสามคนนี้คิดว่าเนี่ยถ้าใครเนี่ยจะเป็นศูนย์หน้าที่ดีที่สุดหมายเลขเก้าที่ดีที่สุดในเวลานี้ครับ โอ้ก็เลือกยากนะนะครับคืออย่างทางด้าน mbappe เนี่ย เป็นศูนย์หน้าหมายเลขเก้าโดยธรรมชาติไหมไม่ใช่อ่ะนะครับจริงๆแล้ว mbappe นี่คือเป็นเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ในแนวรุกซะมากกว่านะครับคือเล่นด้านซ้ายก็ได้นะครับเล่นศูนย์หน้าก็ได้นะครับมาอยู่กับเรอัลมาดริดก็เปลี่ยนบทบาทเลยนะครับมาเล่นเป็นหน้าเป้าแล้วก็ทำได้ดีทีเดียวครับคือไปกับบอลได้เองนะครับสามารถจะสร้างโอกาสได้เองอ่ะทางด้านคิเลียน mbappe มองมองไปแล้วนี่ก็ คือเหมือนกับเอาลีโอเนล messi จากเบอร์สิบเนี่ยมาใส่เบอร์เก้าอ่ะนะครับสำหรับทางด้านคิเลียน mbappe นะ ส่วนเออร์ลิงฮาแลนด์โอ้โห คนนี้นี่ เป็นเป็นศูนย์หน้าหมายเลขเก้าอย่างแท้จริงอ่ะนะครับคือในกรอบเขตโทษอย่าว่าแต่ในกรอบเขตโทษเลยนะครับคือนอกกรอบเนี่ยเขาสามารถทำอะไรที่ หลายๆคนคาดไม่ถึงอ่ะนะครับเรื่องพลังเรื่องของความดุดันเรื่องของ speed นี่เออร์ลิงฮาแลนด์มีครบเลยนะครับเรื่องของจังหวะการชาร์จหน้าประตูเนี่ยนะครับคือในกรอบเขตโทษนะครับเขาหนีจมูกไวมากอะสำหรับทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็ พละกำลังไม่มีหยุดไม่มีแบบ คือคุณคุณจะมาแบบอะไรอะเอาสองตัวมาตันเนี่ยยังเอาเออร์ลิงฮาแลนด์นี่ไม่อยู่เลยนะครับแล้วก็ออกตัวพร้อมๆกันนี่ เออร์ลิงฮาแลนด์กินขาดอีกเราต้องบอกนะครับว่าเออเออร์ลิงฮาแลนด์นี่ก็เรียกว่าครบเครื่องส่วนทางด้านแฮร์รี่เคนนี่คนนี้นี่ต้องบอกนะครับว่าประสบการณ์แบบมาเต็มๆอ่ะนะครับรู้นะครับว่าจังหวะไหนควรเล่นอะไรยังไงนะครับคืออายุสามสิบนิดๆแล้วเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องใส่เต็มร้อยนะครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วสามารถที่จะยิงประตูได้เรื่อยๆนะสำหรับทางด้านแฮร์รี่เคน ถ้าเทียบนะถ้าเทียบณตอนนี้นะครับสามคนนี้เนี่ย ให้เลือกมาหนึ่งคนนะครับถ้าหยิบมาหนึ่งคนนะครับในทีมมีพื้นที่ว่างหมายเลขเก้าหนึ่งคนเนี่ย ถ้าหยิบนะ ก็คงจะต้องหยิบทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์นี่แหละครับถึงแม้ว่าบางจังหวะนี่อาจจะมีอาการหลุดไปบ้างนะครับแต่ว่าถ้าหากเพื่อนร่วมทีมจ่ายบอลสวยๆป้อนบอลดีๆแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์นี่ยังไงก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นนักเตะศูนย์หน้าหมายเลขเก้าที่ดีที่สุดโลกนี่คือจำใจเลือกนะครับคือมันมีโจทย์นะครับว่าคุณต้องเลือกแค่คนเดียวนะครับคือถ้าบอกว่าไม่ได้เลือกคนเดียวเนี่ยเราก็โอเคอะเราก็จะจัดทีมได้เลยแล้วเอาสามคนนี้ลงสนามพร้อมๆกันได้เลยแต่ว่าโจทย์บอกว่าเลือกได้แค่คนเดียวครับถ้าเลือกคนเดียวเนี่ยก็ต้องมองนะครับว่าในเวลานี้หมายเลขเก้าที่ดีที่สุดเนี่ยก็คงจะต้องยกให้กับทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์นั่นแหละครับ ทีนี้ก็เลยลองไปถามทางด้าน เอ ไอ ดูนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยเขาคิดยังไงครับเขาก็สรุปมาอย่างนี้แล้วครับเขาบอกนะครับว่าเคนนี่คือถ้าเรื่องความฉลาดก็คือต้องเลือกทางด้านแฮร์รี่เคนนะครับนักเตะที่ฉลาดครบเครื่องแต่ว่าถ้าเรื่องเรื่องของการยิงประตูนะครับความเฉียบขาดความคมเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับส่วนทางด้านคิลิอันเอ็มบัปเป้เป็นนักเตะที่ยากและอันตรายต่อการรับมือเพราะฉะนั้นก็สอดคล้องกันนะนะครับในแนวความคิดของอาจารย์ว่าคือถ้าเอาเฉพาะนักเตะศูนย์หน้าหมายเลขเก้าที่ดีที่สุดจริงๆในเวลานี้ก็คงจะต้องเป็นทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์นั่นแหละครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ